สวัสดีครับสวัสดีครับ มาถึงคลิปส่วนตัวอีกแล้ว ความจริงคลิปส่วนตัวเนี่ยเป็นคลิปที่ <laughs> อย่างที่ผมบอกไปนะครับ คือถ้ามีคลิปส่วนตัวของใครออกมาเมื่อไหร่ คลิปดูดวงส่วนตัวของใคร ถ้ามีออกมาเมื่อไหร่ก็แสดงว่า ผมยุ่งมากๆเนาะ ยุ่งมากๆจนต้องแบ่งมาอัดเป็นคลิปส่วนตัว เนาะ ปกติผมจะไม่ ที่เห็นคลิปส่วนตัว คลิปดูดวงส่วนตัวเยอะๆใน YouTube นะของผมนะ มันเกิดจากเหตุจำเป็นจริงๆครับ ก็อย่างที่พูดไปว่า อัดไม่ทัน เอ้ยไม่ใช่อัดไม่ทัน ทำไม่ทัน ส่งคำทำนายให้กับลูกค้าไม่ทัน จึงต้องแบ่งมาอัดเป็นคลิปส่วนตัวด้วย จริงๆนะครับ ผมยุ่งจริงๆ ขออภัยด้วยครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะ จะได้ไม่เสียเวลาสำหรับคำทำนายของคุณจุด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 นะ ข้อมูลระหว่างเราสองคนเป็นความลับ ไม่มีใครรู้ นอกจากคุณและผม และคุณเท่านั้นที่จะรู้ว่าผมดูดวง อัดลงคลิป YouTube นี้เพื่อดูดวงให้กับใครนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ข้อมูลของเราเป็นความลับ เป็นความลับ แหมใส่รอเรือในรอริงซะด้วย โอเคครับ ข้อมูลของเราทั้งสองคนเป็นความลับ มีแค่คุณกับผมเท่านั้นที่รู้ว่าผมดูดวงให้ใครนะครับ โอเค สบายใจได้ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะ คุณจุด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 เนาะ ที่คุณมาดูว่าอยากจะรู้ว่า ธุรกิจ เอาเรื่องงานก่อนนะ ธุรกิจนับจากนี้ ตอนแรกออเดอร์มันน้อยๆใช่ไหมครับ ธุรกิจของคุณ คุณอยากจะทราบว่ามันจะ มีโอกาสก้าวหน้าและพัฒนาไหมสำหรับปีนี้ จะมีออเดอร์เข้ามาเยอะไหม หรือจะแบบดีขึ้นไหมธุรกิจคุณ ผมได้ไพ่ โอ้โห คุณ ไม่รู้มือผมดีหรือเปล่านะ ผมจับได้ไพ่ที่ดี ดีถือว่าดีนะดีสำหรับ ธุรกิจของคุณนะ จากนี้ไปถ้า นับเวลาจากนี้ไป ก็แต่ไพ่เนี้ยมันจะไม่ส่งผลแบบปุบปับฉับพลันนะ มันจะส่งผลแบบ ค่อยๆส่งผลแบบเป็นระยะยาวอะและสุดท้ายคุณจะรู้สึกได้เองว่ามันดี ค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้น จนกระทั่งแบบ โอ้ปะ แบบ มันแบบได้ ผลงานหรือแบบได้ออเดอร์ หรือแบบได้อะไรตามที่เราแบบต้องการในระดับที่เราพอใจอะเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ พอไพ่มันดี แต่ไพ่มันไม่ใช่ส่งผลในพรวดเดียวได้อย่างนี้ มันไม่ใช่ คือว่ามันจะส่งผลไปเป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แต่คุณโชคดีมากที่ได้ไพ่ดี ในธุรกิจการค้าของคุณ ธุรกิจการงานที่คุณทำอยู่ คุณต้องรอเวลาหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น ไพ่นี้มันจะส่งผลช้า แต่ส่งผลชัวร์ คุณโชคดีนะ สำหรับการงานที่คุณถามมา ออเดอร์ของคุณอาจจะมีการพัฒนาหรือขยับขึ้น และ การค้าขายหรือธุรกิจของคุณนะอาจจะมีการแบบ ถ้าไม่มีการต่อเติมหรือปรับเปลี่ยนธุรกิจใหม่ ก็อาจจะ ขยับขยายขึ้นหรืออาจจะแบบมี อะไรว่าเขาเรียกว่า ผมไม่เข้าใจภาษาของธุรกิจเท่าไหร่นะแต่ว่าหมายถึงว่ามันจะมีการแบบ เข้าออกของสินค้าหรือเข้าออกของการติดต่อซื้อขายเพิ่มขึ้น ไปในแนวทางที่ดีแนวทางที่ดีเลยล่ะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่ดีใช้คำว่าดีมากก็ได้ แต่อย่างที่บอกนะมันจะไม่ส่งผลปุบปับแน่นอนมันจะไม่แบบโอ้พรวดเดียวตูมเข้ามาอย่างเงี้ยหงายท้องหงายไส้มันไม่ใช่ แต่ว่ามันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วมันจะระดับมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นแล้วความรู้สึกของคุณจะตามมาว่าเฮ้ยมันค่อยๆดีขึ้นจริงๆดีกว่ามันค่อยๆดีขึ้นธุรกิจการค้าการงานของเรามันมีออเดอร์เข้ามาหรือมันมีแบบอะไรที่มันทำให้แบบ ดูเหมือนว่าธุรกิจเราจะแบบ ไปได้สวยขึ้นนะถ้าไม่มีปัญหาติดขัดอะไรก่อนนั้นนะ ถ้ามีปัญหาติดขัดอะไรก่อนหน้านั้นมา ปัญหาก็จะค่อยๆคลี่คลายไม่ใช่คำทำนายที่ดูแบบง่ายๆว่า ให้คนฟังสบายใจว่าเดี๋ยวปัญหาก็คลี่คลายไปเองใช้เวลาเนี้ย มันก็จะง่ายไปใช่ไหมมันก็เหมือนหมอดูทั่วไปดูแหละแต่ในเมื่อไพ่ใบนี้มันบอกว่า คุณจะต้องเจอสภาวะอย่างนี้จริงๆคือสภาวะของงานหรือธุรกิจที่มันจะค่อยๆค่อยๆกระเถิบไปทีละ step หมายถึงว่าถ้ามีปัญหามันก็จะค่อยๆ ค่อยๆหายไปทีละหน่อยทีละหน่อย และถ้าต้องการการพัฒนาทางธุรกิจหรือต้องการแบบออเดอร์เพิ่มขึ้นมันจะค่อยๆไง ขออภัยครับทุกอย่างมันจะค่อยๆหมดเลยค่อยๆค่อยๆค่อยๆเข้ามาแล้วมันค่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนแบบคุณรู้สึกว่าโอ้โห เฮ้ยมันก็ดีแล้วนี่หว่าเริ่มดีขึ้นเพราะว่ามันมีเข้ามาต่อเนื่องหรือมีงานใหญ่เข้ามาหรือมีงานอะไรก็ตามแต่เข้ามา หรือถ้าคุณจะคิดปรับเปลี่ยนใดๆทางธุรกิจหรือเพิ่มเติมเสริมแต่งใดๆคุณทำได้หมด รถครับรถโทษที เพราะว่าไพ่ใบนี้มันส่งผลที่ดีดีกับธุรกิจการค้าและการงานนะจ๊ะแต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนับจากเนี้ยนะผมว่ามันออกไปในแนวทางที่ดีเลยเพราะว่าไม่ใช่ไพ่ร้ายมันเป็นไพ่ที่ดีที่ดีมาก นะผมไม่ได้หยิบไพ่ให้คุณดูไม่เป็นไรหรอกเนาะเดี๋ยวใช้คำอธิบายดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ยุ่งมาก ต้องการจะรีบอัดคลิปให้เสร็จแล้วก็ <laughs> มีงานต่ออีกครับขออภัยด้วยจริงๆนะ ผมว่าดีสรุปแล้วว่าการงานของคุณหรือการค้าหรือธุรกิจของคุณดีนะจากนี้ดีครับขอให้คุณพยายามแล้วกันทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความพยายาม ถ้าเราฟังดวงแล้ว มั่นใจก็สามารถลุยต่อไปได้แต่ถ้าฟังดวงแล้วอยู่เฉยๆก็จบเหตุทุกรายเนาะเราเป็นคนขยันอยู่แล้วเราก็ต้องสู้จ้ะ โอเคครับการงานผ่านไปธุรกิจการค้าผ่านไป ดูท่าจะใช้ได้ดีเลยล่ะ ส่วนเรื่องการเงิน แปลกเนาะที่ว่าธุรกิจดีอะไรดีการเงินกับสวนทาง ไม่ใช่สวนทางแบบแย่นะคือมัน เงินมันเข้ามาได้ก็มากจริงจากไอเนี้ยจากธุรกิจการค้าที่จะมีการพัฒนาขึ้นเงี้ย หรือจะมีกำไรเพิ่มมากขึ้น คุณได้มาก็จริงไงแต่คุณมีสิ่งที่ต้องจ่ายออกไปตลอดเวลาไงผมไม่รู้ว่าคุณจะต้องจ่ายให้อะไรบ้าง ค่านู่นค่านี่ค่านั่น หรืออะไรที่ไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่าย อะไรที่ต้องจ่ายเพื่อเอามาใช้ในการประคับประคองธุรกิจหรือเพิ่มเติมเสริมแต่งพัฒนาธุรกิจขึ้นคุณก็ต้องจ่าย เหมือนมีเงินเข้ามามากเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายออกไปเท่านั้น มันคือเข้าซ้ายจ่ายขวาตลอดไม่มีการหยุดยั้งอะเนาะเรื่องการเงินอะเงินมันจะเป็นหมุนเงินหมุนตลอดอะคุณต้องหมุนตลอดบางทีได้มาเยอะๆได้มาเป็นก้อนพอจะมีแบบ อุ่นใจบ้างแล้วก็ ไม่ได้ต้องมีเรื่องให้ออกต้องมีเรื่องให้จ่ายตลอดนับจากเนี้ย ธุรกิจการงานการค้าอะไรจะค่อยๆดีขึ้น และการเงินก็จะมีหมุนเข้ามาเรื่อยๆมีเข้ามาเรื่อยๆแต่ก็ต้องหมุนออกอยู่ดีเนาะมันน่าจะไปด้วยกันเนาะแต่มันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆเนาะทั้งเรื่องงานกับเรื่องเงินเนี่ย สังเกตหลายคนละ งานดีก็จริงมีงานเข้ามามีอะไรเข้ามาแต่เงินก็เก็บกันไม่ได้จริงๆเนาะมันแปลกเงินมันต้องใช้เนาะเงินมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้ตลอดเวลามันเหมือนเบี้ยหัวแตกอะสำหรับคุณอะคุณมีปุ๊บคุณก็ต้องไปจ่ายนู่นคุณมีปั๊บคุณก็ไม่ต้องมาจ่ายนี่มีภาระที่ต้องใช้เงินตลอดแต่ยังโชคดีที่ว่ามันมีเข้ามาให้จ่ายไงถ้าไม่มีเข้ามาให้จ่ายแล้วต้องจ่ายนี่ก็บะไลเนาะ ตายห่าแน่เลยแต่ถ้ามีเข้ามาจ่ายแต่ถ้ามีเรื่องต้องจ่ายแล้วมีเข้ามาให้จ่ายก็โอเคนะจ๊ะ เรื่องเงินนี่ไม่อยากพูดอะไรมากเลยเพราะว่า เดี๋ยวคุณฟังแล้วมันจะเอ๊ะงานการงานก็บอกว่าทายดีนะเอ๊ะทำไมเงินมันไม่ดี มันงานมันดีจริงๆครับนับจากเนี้ยผมว่ามันมีแนวโน้มที่ดีเรื่องงานเรื่องธุรกิจอะไรของคุณนะแต่เรื่องเงินนี่ คุณยังต้องเหนื่อยนะจ๊ะเหนื่อยในการเหนื่อยเพราะอะไรล่ะมันมีเงินเข้ามาแต่ว่า มันก็ต้องจ่ายเนาะ มัน ผมว่าคุณน่าจะมีภาระเยอะเยอะกว่าที่ผมคาดคิดไว้เนาะบางอย่าง คุณอาจจะต้องแบบ จ่ายในสิ่งที่ไม่อยากจ่ายหรือ จ่ายเพื่อ ดำรงไว้ซึ่งธุรกิจหรือจ่ายเพื่ออะไรอีกมากมายก่ายกองอะเนาะแต่มันก็ต้องจ่ายมีเรื่องต้องจ่ายแน่นอนเข้าซ้ายจ่ายขวาเก็บไม่ค่อยอยู่ ตั้งใจจะเก็บไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่า ก็อย่างที่บอกไปว่าโชคดีที่ยังมีให้จ่ายนะ เงินก็จะมาจากการงานแหละจากออเดอร์หรือจากอะไรที่เพิ่มขึ้นนั่นแหละครับจากการงานที่พัฒนาขึ้นมีเงินเข้ามา ทำให้เราได้อุ่นใจได้ชื่นใจบ้างถึงแม้จะต้องจ่ายออกไปถึงแม้จะมีเรื่องต้องจ่ายออกไปก็ยังโชคดีที่ว่ามีให้จ่ายออกไปเนาะมีเงินไว้สำหรับให้จ่ายออก เงินมันไม่ขาดมือพูดง่ายๆมันไม่ขาดมือแต่มันก็ไม่ได้อยู่กับเรานานเหมือนกัน นะมันต้องหมุนไปลักษณะหมุนไปเนาะ ก็ทำใจให้สบายยังไงงานดีแล้วมีเงินยังไงก็มีเงินใช้เนาะพูดภาษาชาวบ้านก็คืออย่างน้อยก็มีเงินใช้ ส่วนเรื่องความรักนะ ดูเหมือนเป็นปัญหาใหญ่ของคุณเลย และผมเปิดไพ่มาก็เป็นปัญหาจริงๆ นะครับเป็นปัญหาจริงๆอันเนื่องมาจากความ แฟนของคุณเนี่ยท่าทางเขาจะแบบในวงสังคมของเพื่อนเขาอะกับตัวหมายถึงวงสังคมที่เขาอยู่อะกับเพื่อนฝูงกับอะไรเขาอะเขาดูเหมือนเป็นคน ที่บุคลิกดี ดูดึงดูดเพศตรงข้าม และเขามีลักษณะของความเจ้าชู้ ผมไม่รู้ว่าเขาเจ้าชู้มากหรือเปล่านะแต่เขามีความลักษณะเจ้าชู้เล็กๆอยู่ ในแววตาของเขา ซึ่งมันส่งผลต่อ สิ่งที่คุณเจออยู่ใช่ไหม อย่างที่คุณบอกว่าเกิดอะไรขึ้นคุณบอกมาแล้วไงแล้วผมดูไพ่แล้วขยายความมันออกมา ไพ่สามใบ ไพ่สามใบที่เกี่ยวกับความรักของคุณน่ะกับ แฟนของคุณคนเนี้ย ไม่ดี ใช้คำว่าไม่ดีเอาซะเลย นะจ๊ะ การพัดภาคแยกจากแต่ไม่ใช่แยกทางนะคือ แยกกันอยู่อย่างที่คุณพูดมาเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปคุณนะครับ คุณบอกว่าคุณแยกกันอยู่กับเขา นานๆเขาจะมาที มาเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยนะ ซึ่งคุณน่ะ ยังไม่สามารถตัดเขาได้และคุณก็ทำไม่ได้ด้วยในความเป็นจริงไม่ว่าทางทฤษฎีหรือทางปฏิบัติคุณก็ไม่สามารถตัดเขาได้อันเนื่องมาจากอะไรอันเนื่องมาจากความผูกพัน นะความผูกพันนี่ไม่ใช่ความผูกพันอาจจะไม่ใช่ความผูกพันทางใจแต่เป็นความผูกพันทาง สิ่งรอบนอก ทางปัจจัยภายนอกอย่าง ลูกอย่าง ธุรกิจอย่างอะไรที่เป็นห่วงผูกกันอยู่ใช่ไพ่ใบแรกบอกมาชัดเลยไพ่ใบแรกนี่บอกมาตามที่คุณบอกผมเลย มันเป็นห่วงจริงๆมันเป็นห่วงไม่ใช่หมายถึงว่าความเป็นห่วงเป็นใหญ่หมายถึงว่าเป็นห่วงที่ผูกคุณไว้กับเขาเนาะเหมือนคู่เวรคู่กรรมที่ตัดกันไม่ได้ เนาะ พยายามอยากจะแบบทำใจก็ มันก็ ยากอยู่ดีที่จะรู้สึกว่าจะต้องตัดออกไป หรือบางทีคุณไม่อาจจะคิดจะตัดเขาหรอกบางทีคุณก็ยังรักเขาอยู่แต่ว่ามัน เหนื่อยใจไง กับภาระพันผูกที่เหมือนเป็นห่วงที่ค่อยๆมัดคุณแน่นขึ้นเรื่อยๆบางทีอาจจะมัดคอเลยด้วย แน่นแบบจนแบบบางทีคุณก็เหนื่อยนะมันเป็นสิ่งที่แบบ ดึงคุณไว้อะไม่ใช่หมายถึงว่าดึงคุณให้ตกลงมานะหมายถึงว่าดึงต่างคนต่างดึงกันไว้อะมันเป็นสิ่งที่ อธิบายว่ายังไงเนี่ยมันถอดออกจากกันไม่ได้อะมันแยกจากกันไม่ได้ทั้งที่ทุกข์ใจนะทั้งที่ทุกข์ใจอยู่แต่ว่ามันเป็น กรรมและเวรจริงๆไพ่ใบแรกเนี่ยหมายถึงเรื่องเวรเรื่องกรรมจริงๆหมายถึงว่าคู่ที่เป็นคู่กรรมกันจริงๆนะอยู่เพื่อตอนนี้ก็คือสถานการณ์ตอนนี้ก็คือการชดใช้กรรมบางอย่างของคุณทั้งคู่นะ และมีภาวะพันผูกกัน ที่ไม่สามารถ ปลดออกไปได้ใจก็เลยทุกข์เนาะ ส่วนสถานการณ์ของคุณกับเขาอะ นับจากเนี้ยที่คุณบอกว่าแยกกันอยู่มันก็จะยังต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปครับมันจะต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปเพราะไพ่อีกใบหนึ่งบอกชัดเจนว่า อยู่คนละส่วนแล้ว อยู่ออกไปคนละส่วนแล้ว สถานการณ์ตอนนี้และนับจากนี้ก็จะอยู่คนละส่วนอีก นะอยู่อย่างนี้อีกต่อไป คือต้องแยกกันอยู่อ่ะพูดง่ายๆจากก็ยังดีนะที่จากเป็นเนาะที่จากเป็น จากที่ยังเห็นหน้ากันอยู่ไม่ได้จากล้มหายตายจากไปไหนเนาะอย่างน้อยก็ยังเห็นกันมองในแง่ดี หัวใจของบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วแต่ว่าก็ยังเห็นกันอยู่ได้เจอกันอยู่ มันคือความไพ่ใบนี้ไพ่ใบที่สองนะบอกสถานการณ์ของคุณกับแฟนคุณนะมันคือความ ห่างซะแล้วเนาะห่างแล้วและจะห่างต่อไปอย่างนี้อีกมันห่างกันแล้วอยู่คนละที่อยู่คนละทางแล้วนะ ส่วนไพ่ใบสรุป ของความรักของคุณก็ โทษครับขออภัยด้วย ไพ่ใบสรุปความรักของคุณก็ ไม่มีความสมหวัง ถ้าคุณจะคาดหวังใดๆกับ ความรักครั้งนี้นับจากนี้ หรือพูดง่ายๆคือถ้าคุณจะรับถ้าคุณจะ ฝากชีวิตไว้กับเขาหรือคิดว่าครอบครัวจะ ฝากไว้ที่เขาอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม จากไพ่ใบที่สองบอกแล้วสถานการณ์ที่คุณต้องแยกกันอยู่เพราะฉะนั้น มันไม่มีทางในช่วงนี้หรือระยะเวลาต่อจากนี้ ไม่มีทางที่เขาจะกลับมาง่ายๆหรือจะกลับมาเป็นคนเดิมง่ายๆไม่ว่าคุณคาดหวังสิ่งใดๆในตัวเขาคุณจะผิดหวังอย่าคาดหวังใดๆทั้งสิ้นปล่อยให้มันเป็นไปตาม วิถีของเวรกรรมใครทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องรับเพราะไพ่สามใบที่ออกมานี้สำหรับคุณและ ตัวแทนในเรื่องความรักของคุณและแฟนของคุณคนนี้ ไม่ดีเลยคือไม่มี เหตุผลใดๆที่เขาจะกลับมา หรือเขาจะกลับมาเป็นคนเดิม นะครับ ขออภัยด้วยที่ผมพูดตรงๆแต่ว่าการพูดตรงๆให้คุณรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นมันดีกว่าการพูดอ้อมค้อมเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังกับเขา ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดไม่ว่าเราทำอะไรอยู่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเราเป็นภรรยาก็ทำหน้าที่ภรรยาให้ดีที่สุด เรามีงานแล้วก็ทำหน้าที่การงานให้ดีที่สุดอย่าเอาใจไปใส่กับเขาอย่าเอาใจไปห่วงหาคิดเรื่องอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับเขาขอโทษนะครับขออภัย ครับผม ได้ครับอาจารย์ได้ครับได้ผมไปอยู่แล้วผมกำลังจะไปพอดีครับ ครับ ที่ร้านเนาะที่ร้านเนาะโอเคครับ นะจ๊ะอย่าคาดหวังทางด้านความรักมากมายนะมันไม่มีอะไรที่พัฒนาขึ้นเลยนะจากนี้คุณกับแฟนคุณสถานภาพก็ไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นเลยนะ แต่เรื่องการงานผมบอกเลยผมเชียร์เลย การงานนี่คุณแบบเป๊ะปังเวอร์มากนะคุณมีโอกาสที่ดีนะครับ และถ้า ก่อนนะจ๊ะ ถ้าคุณมีปัญหาใดๆมีศัตรูหรือมีอะไรก็ตามแต่ มีศัตรูทางธุรกิจการค้าหรือมีศัตรูเรื่องอะไรก็ตามแต่ คุณก็สบายใจได้นะเพราะว่าคุณ ผมแนะนำว่าคุณไม่ต้องสนใจอะไรเลยอะคุณมุ่งหน้าทำงานอย่างเดียวมุ่งหน้า เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการค้าอย่างเดียวนะ ทำให้ดีที่สุดผมว่ามันมีเพราะไพ่วันนี้ที่ส่งผลเกี่ยวกับการงานของคุณนะมันเป็นไพ่ที่ดีที่สุด แทบจะดีที่สุดในสำรับเลย เพราะฉะนั้นคุณเหยียบใส่เกียร์เดินหน้าเต็มที่เลยเรื่องการงานนะความสำเร็จไม่มาปุบปับนะแต่มันจะค่อยๆมาอย่างที่ผมบอกอ่ะ ส่วนเรื่อง การเงินก็อย่างที่บอกนะจ๊ะมันค่อนข้างอึดอัดนะมันเข้าซ้ายจ่ายขวาแต่ก็ยังโชคดีที่มีให้จับจ่ายนะ ก็ยังต้องหมุนเงินต่อไปก็ยังต้องควบคุมการใช้จ่ายต่อไปนะ มันสวนทางกับเรื่องการงานเนาะ ยิ่งเหมือนแต่ก็ยังดีอย่างที่ผมบอกอะยังดีที่มีให้จ่ายยังดีที่มีให้ใช้ มีให้จ่ายออกไป ยังดีที่มีให้มีเข้ามาให้เราจ่ายออกไป ส่วนเรื่องความรักก็ ขอให้คุณ นับจากนี้ก็ขอให้ลืมซะ ไม่ได้ให้ลืมไม่ได้ให้ลืมเขาไม่ได้ให้ลืมความรักนะ ไม่ได้ให้ลืมเขาไม่ได้ให้ลืมความรักแต่ว่า ให้ลืมเรื่องปวดหัวทั้งหมดซะแล้วมุ่งหน้าทำงานอย่างเดียวเพราะสถานภาพของคุณกับเขานับจากนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแยกกันอยู่ยังไงก็ยังเหมือนเดิมนะเขาอาจจะมีแวบๆมาบ้างตามที่คุณบอกแต่ว่า จะให้เขากลับมานั้นคงยากณตอนนี้และต่อจากนี้คงยาก นะครับ ยิ่งเราคาดหวังใดๆจากตัวเขาคุณก็ยิ่งไม่สมหวังอยากให้เขาแบบนะกลับมา ดีแบบกลับมาแบบ คุยบ้างสิแบบพูดบ้างหรือแบบให้กลับมาแบบ มาเป็นคนเดิมหน่อยอย่างน้อยขอให้ความรู้สึกดีๆกลับมานิดนึงก็ยังดีแต่อย่าไปคาดหวังเพราะเขาไม่ทำให้คุณแน่นอน นะครับไพ่3ใบเป็นไพ่ที่ ผมเปิดมาเกี่ยวกับความรักของคุณกับแฟนของคุณนะ มันเป็นไพ่ไม่ดีเกือบทั้งหมด นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังใดๆกับตัวเขา แยกกันอยู่ก็แยกไป ไม่เป็นไรเราอยู่ได้เรายังแข็งแกร่งอยู่เรายังเป็นคนเรายังหายใจอยู่ เรายังมีความคิดมากกว่าเขามานะในบางทีนะ ว่าครอบครัวอยู่ตรงนี้นะหรืออะไรก็ตามแต่ โอเคครับ อย่าคิดมากนะ ให้ธุรกิจการงานน่ะมันดี ขอให้คุณมุ่งตรงนั้นอะไรที่มันดีคุณมุ่งไปตรงนั้นอย่าไปสนใจเรื่องไร้สาระอื่นๆนะที่จะทำให้คุณปวดหัว ขอให้คุณสู้ๆนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆที่มาดูดวงกับผมไว้วางใจให้ความไว้วางใจมาดูดวงกับผม ผมขอโทษครับอาจจะพูดเร็วไปหน่อยหรืออาจจะ อะไรไปหน่อยนะเพราะว่าผมก็ มีเวลาพักผ่อนน้อยจริงๆที่อัดคลิปนี้ให้คุณปกติผมจะเขียนคำทำนายลงไปใน LINE ส่งไปหรือใน inbox ของ Facebook ส่งไปแต่กรณีนี้ไม่ทันจริงๆเลยต้องรีบมาอัดคลิปให้คุณขออภัยด้วยนะครับขอให้คุณโชคดีเรื่องการงานเพราะไพ่นี้เป็นไพ่ดีมากนับจากนี้ขอให้ตั้งใจในเรื่องการงานการเงินก็ใช้จ่ายระวังหน่อย <laughs> นะก็ต้องประคับประคองหน่อยแต่ความรักในคุณไม่ต้องสนใจแล้วนะ ทำอะไรก็ทำไปเลยไม่ต้องสนใจอะไรแล้ว มุ่งหน้าเรื่องงานอย่างเดียวความรักจะเป็นไงปล่อยมันเพราะถ้ายิ่งคุณคาดหวังหรือยิ่งคุณ เอาความรู้สึกไปจมอยู่กับเรื่องนี้มาก คุณยิ่งปวดหัวยิ่งแบบ รอยพูดง่ายๆคือรอยร้าวมันยิ่ง ชัดเจนขึ้นถ้าคุณเอาความรู้สึกไปทุ่มให้มันปล่อยมันไปเป็นไปตามเวรตามกรรมนะจ๊ะความรัก โอเคครับขอบคุณมากที่ดูคลิปนี้จนจบ ขออภัยด้วยนะครับที่ อาจจะพูดอะไรไม่ค่อยนั่นไว้หน่อยก็ตามสไตล์ผมไม่ใช่สไตล์ผมหรอกมันเป็นแบบ ตัวตนผมจริงๆที่มันต้องพูดอย่างเงี้ยผมว่า พูดอะไรแบบสวยหรูไม่ค่อยเป็นนะจ๊ะโอเคครับ ขอบคุณมากนะจ๊ะที่มาดูดวงด้วยและขอให้โชคดีเรื่องการงานขอให้โชคดีทุกๆเรื่องนะจ๊ะยกเว้นเรื่องความรักไม่ขออวยพรเพราะเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงนะโอเคจ้ะขอให้โชคดีนะจ๊ะสวัสดีจ้า